ทุกคนรู้ไหมครับ มุมกล้องที่ใช้ในการถ่ายภาพวิดีโอหรือภาพยนตร์มีทั้งหมดกี่มุมกล้องครับ แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
Let's go.
มุมกล้องที่หนึ่ง Wide shot ภาพที่ถ่ายให้ให้เห็นทั้งตัวละคร และฉากรอบข้างทั้งหมดวิธีถ่ายนะครับ วางกล้องห่างจากตัวแบบเพื่อเก็บองค์ประกอบฉากให้ครบ สอง Cowboy shot ถ่ายภาพจากหัวเข่าขึ้นไปจนถึงศีรษะ วิธีถ่ายนะครับ วางกล้องประมาณระดับเอวหรือสะโพกของตัวละคร สาม Medium shot ถ่ายครึ่งตัวเห็นประมาณตั้งแต่เอวขึ้นไป วิธีถ่ายตั้งกล้องที่ระดับอกหรือไหล่เพื่อเน้นบทสนทนานะครับ สี่ Close up shot ถ่ายเฉพาะใบหน้าหรือวัตถุสำคัญเพื่อเน้นอารมณ์หรือรายละเอียดนะครับ วิธีถ่าย ซูมเข้าใกล้ตัวแบบหรือเคลื่อนกล้องเข้าใกล้ ห้า Detail shot ถ่ายเฉพาะส่วนเล็กๆ เช่นตา มือ ปาก หรือวัตถุเฉพาะนะครับ วิธีถ่ายใช้เลนส์มาโครหรือซูมเข้าใกล้มากๆ เพื่อจับจุดเล็กๆ หก Normal angle มุมกล้องระดับสายตาให้เห็นความเป็นธรรมชาติ วิธีถ่าย วางกล้องในระดับเดียวกับตาของตัวแบบ เจ็ด Low angle ถ่ายภาพจากล่างขึ้นบน ทำให้ตัวแบบดูใหญ่ วิธีถ่าย วางกล้องต่ำแล้วเงยขึ้นไปที่ตัวแบบ แปด Worm eye view มุมกล้องต่ำมากเหมือนมองจากพื้นขึ้นไป วิธีถ่าย วางกล้องติดพื้นหรือใช้มุมกล้องล่างสุดเงยขึ้น เก้า High angle ถ่ายจากมุมสูงลงมาทำให้ตัวแบบดูเล็ก วิธีถ่าย วางกล้องสูงกว่าตัวแบบแล้วก้มลงถ่าย สิบ Bird eye view มุมกล้องจากด้านบนตรงๆ เหมือนนกมองลงมา วิธีถ่าย ส่วนใหญ่มักใช้โดรน สิบเอ็ด Knee level มุมกล้องระดับหัวเข่า ให้มุมกล้องแปลกตา วิธีถ่าย ตั้งกล้องระดับหัวเข่าของตัวแบบ สิบสอง Dutch angle เป็นการถ่ายภาพแบบกล้องเอียง ทำให้มีความรู้สึกไม่มั่นคง วิธีถ่าย เอียงกล้องซ้ายหรือเอียงกล้องขวาในองศาที่ต้องการ สิบสาม Over shoulder shot มองผ่านไหล่ของตัวละครเห็นอีกคนที่กับสิ่งที่เขามอง วิธีถ่าย วางกล้องหลังไหล่ของตัวละครหนึ่งและโฟกัสสิ่งตรงหน้า สิบสี่ Point of view หรือ พี โอ วี มุมกล้องใกล้สายตาของตัวละคร วิธีถ่าย ถ่ายในตำแหน่งที่ตัวละครอยู่ ให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนผ่านตาเขา สำหรับมุมกล้องทั้งหมดที่กล่าวมา ทุกๆคนสามารถนำไปปรับใช้ในวิดีโอของทุกคนได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
ไอเนี่ย
มาวิพื้นวิพื้น
เฮ้ยล้อมวงล้อมวงล้อมวง
วิพื้นแปะมือวิพื้นแปะมือ
แป๊บนึง โอ้